รอยแตกลายคืออะไร เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดได้ตรงไหนบ้าง มีกี่ประเภท รักษายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันให้ครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ รอยแตกลายนะคะ ก็คือการที่ผิวหนังเราเนี่ยเกิดรอยไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีม่วง หรือสีขาว ที่เกิดเป็นริ้วๆขึ้นบนผิวหนังนะคะ อันเนี้ยเรียกว่ารอยแตกลายนะคะ สาเหตุของการเกิดรอยแตกลายนะคะ เกิดจากการยืดขยายตัวของกล้ามเนื้อ ซึ่งการยืดขยายตัวของกล้ามเนื้อเนี่ย มันส่งผลกับเส้นใยอิลาสตินใต้ผิวเรา เส้นใยคอลลาเจน ทำให้เส้นใยพวกนี้ฉีกขาดแล้วเกิดเป็นรอยแผลเป็นรอยแตกลายขึ้นมานะคะ จินตนาการอย่างเช่น อันนี้คือผิวหนังของเราเนาะ พอกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังเนี่ยขยายมันก็จะเกิดการยืดออกแบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็คือ พอยืดออกอย่างนี้เนาะ มันฉีกขาด มันก็เกิดเป็นรอยแตกลายขึ้นมา ซึ่งรอยแตกลายเนี่ย มันก็รักษายากพอๆกับการรักษาแผลเป็นเลยนะคะ เพราะมันก็เหมือนกับการเป็นแผลเป็นชนิดหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นนะ การเพิ่มหรือลดลงของน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการอ้วนขึ้นผอมลง หรือว่าการท้องอย่างเงี้ย อันเนี้ยพอกล้ามเนื้อเราขยายผิวหนังเราก็ขยายตามโอกาสเกิดรอยแตกลายก็ตามมาอีกข้อหนึ่งก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือการออกกำลังกายประเภทต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน อันเนี้ยก็เกิดรอยแตกลายได้นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ที่คนทักมาถามเยอะมาก ทำไมน้ำหนักหนูไม่ได้ขึ้น แต่ผิวหนังแตกลาย อันเนี้ยจะเกิดกับเด็กๆวัยรุ่นที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ไม่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นการสูงขึ้นหรือว่าโดยเฉพาะน้องผู้หญิงนะคะ ช่วงเป็นประจำเดือนเนี่ย ร่างกายเราเปลี่ยนเนาะ สรีระเปลี่ยนสะโพกผาย อันนี้คือแตกเยอะมาก ทักมาเยอะมากว่าทำไมสะโพกหนูแตก เอวหนูแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้พอร่างกายสรีระเราปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นมา รอยแตกลายก็ตามมาเช่นเดียวกันค่ะ และอีกข้อหนึ่งเลย ซึ่งเจอกับสาวๆสมัยนี้เยอะมาก ก็คือการใช้ครีมผิวขาวหรือครีมต่างๆที่มีส่วนผสมของสารอันตรายที่ทำให้ผิวบางอย่างเงี้ย อย่างเช่นสารประหลอดหรือว่าสเตียรอยด์อะไรพวกนี้ไม่ว่าจะกินหรือทา อันเนี้ยก็ทำให้ผิวหนังเราเกิดรอยแตกลายได้ง่ายเหมือนกันค่ะ บริเวณที่มักเกิดรอยแตกลายบ่อยๆเนาะ ก็ต้นแขนท้องแขน หน้าท้อง สะโพก เอว ก้น ขา น่อง หรือแม้กระทั่งหัวเข่าบางคนอย่างเงี้ย ก็คือเกิดเยอะมาก คือคนที่ทักมาเนี่ยมีปัญหาหัวเข่าแตกเยอะมากเหมือนกัน รอยแตกลายมีกี่ประเภทนะคะ ก็มิ้นขอแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆเนาะ ก็คือสีแดงม่วงกับสีขาว สีแดงม่วงเนี่ยก็คือระยะเริ่มต้น ระยะเนี้ยเป็นระยะที่ดีที่สุดในการรักษาเลย ก็คือสามารถหายได้ 100% ยิ่งรักษาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ว่าระยะเวลาในการรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทผิวของแต่ละบุคคล ความมีวินัย ความสม่ำเสมอในการรักษาเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่อย่างเงี้ยก็จะสามารถหายได้ 100% นะคะ ถ้าเป็นระยะแรก ระยะเวลาส่วนใหญ่ที่คนเขาใช้กันก็จะอยู่ที่ 3-6 เดือน แต่ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือจะรักษายากแล้ว เพราะมันเริ่มมีพังผืด มีความนูน ความแข็ง หรือความบุ๋มลงไปอย่างเงี้ย เพิ่มขึ้นมา อันเนี้ยก็จะใช้เวลาที่นานกว่า อาจจะต้องใช้วิธีที่ยากกว่า อย่างเช่นพวกเลเซอร์ หรือพวกอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่วินัยเลยค่ะ หายได้ไหม อันเนี้ยเท่าที่เห็นก็จะหายได้ประมาณ 80% แต่ไม่ 100% นะคะ สำหรับรอยสีขาวนะคะ วิธีการรักษารอยแตกลายนะคะคร่าวๆมิ้นขอแบ่งเป็น 3 ประเภทแล้วกันเนาะ อันแรกนะคะก็คือการดูแลบำรุงผิวทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการกินน้ำเยอะๆ ทาครีมทาผิวสครับผิวเดี๋ยวอันนี้จะทำวิดีโออย่างละเอียดให้อีกที อันที่2นะคะก็คือการใช้ยารักษารอยแตกลายโดยตรงนะคะ ยารักษารอยแตกลายที่นิยมกันใช้ก็อย่างเช่นเรติน A 0.25% หรือว่า 0.5% อย่างเงี้ยเนาะทา แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะทำให้ผิวเราอะไวต่อแสงดำง่าย เวลาโดนแดดอะไรเงี้ยก็คือจะดำง่ายกว่าชาวบ้านปกติเขา หรือว่าการใช้ AHA กรดผลไม้กรดต่างๆเนี้ยในการผลัดเซลล์ผิว ข้อเสียก็คือไม่แนะนำสำหรับผิวแพ้ง่าย เพราะมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้โดยง่ายนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีที่3นะคะ ก็คือการใช้เลเซอร์รักษาอย่างเช่น Ematic Fractional อะไรพวกนี้นะคะ ในการรักษารอยแตกลาย หรือบางคนก็ทำเป็น carboxy เนี่ยไม่ใช่เลเซอร์ ก็จะเป็นการเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเราเพื่อให้เลือดเรา ไหลเวียนดีกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเพื่อเพิ่มการสร้างคอลลาเจนสร้างอิลาสตินอะไรขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมรอยแผลเป็นรอยแตกลายอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นเนาะก็นี่นะคะ วันนี้มินก็มาให้ข้อมูลความรู้คร่าวๆทำความเข้าใจกันคร่าวๆเกี่ยวกับผิวแตกลายว่ามันคืออะไรเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดตรงไหนมีกี่ประเภท วิธีการรักษาง่ายๆมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมินจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรอยแตกลายรอยแผลเป็นผิวหนังต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ใครอยากรู้อะไรสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาถามมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มินขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ